วัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับอีสานพาเลาะจ้า มื้อนี้พามาเที่ยววัดถ้ำพุหว้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า
เสริมดวงเสริมบารมีเสริมสิริมงคลและแก้ปีชงกันนะโยม วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญใหญ่กันก่อนนะโยมเนาะก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันก็มาร่วมบุญเปิดประตูบุญเป็นเจ้าภาพกัน
ไปเข้าไปในถ้ำ จะเข้าไปในถ้ำแล้วจ้า อู้คืองามแต่ว่าออกมาแล้วจะมาถ่ายรูปเนาะ
นะโยมนะ มารอพระประจำวันเกิดกันก่อนเราจะได้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวยิ่งขึ้นไปโยมนะเพราะฉะนั้นเชิญกันได้เลยนะเจ้าขาเชิญได้เลยเจ้าค่ะ
โบสถ์อยู่ในถ้ำติบ่ โอ้ แบบงามเลย
ท่านนี้จะมีซองนามผู้ร่วมบริจาคถวายปูนสร้างห้องน้ำคุณโยมไหว้พระก่อนนะเชิญ
ไปไปเอาดอกไม้
สร้างห้องน้ำสุขาให้ทางวัดนะคุณ เรายังต้องการปูนซีเมนต์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการสร้างห้องน้ำสุขาสี่สิบห้องใหญ่ถือว่าช่วยกันนิดหนึ่งช่วยกันถวายปูนสร้างห้องน้ำสุขาสี่สิบห้องใหญ่ วัดถ้ำผู้ว่ายังต้องการปูนซีเมนต์ ช่วงนี้สร้างห้องน้ำสุขาสี่สิบห้องสร้างศาลาปฏิบัติ
อู้ถ้ำสะอาดแรงอะ เอาปิดทองเถาะ
ใหญ่หนึ่งหลัง คุณโยมที่มาไหว้พระก่อนนะ ก่อนพระแต่นอนคุณโยมตานะ ปูนซีเมนต์สร้างห้องน้ำสุขาสี่สิบห้องใหญ่ เรายังใช้งบประมาณเยอะเรายังขาดปูนนะใครมีจิตศรัทธา
เพื่อจะได้อดอยากที่ยากจนนะใครที่ฉันนะขอเชิญนะจับจองได้เลยเป็นหมู่คณะ ขอเชิญนะด้านบนลงมาถ่ายรูปด้านล่างเก็บเป็นที่ระลึกได้เลยนะ ภายในถ้ำมี ภาพสวยๆให้ถ่ายนะ
เป็นจั่งใดในถ้ำ หลวงปู่พญานาค
เรียกว่าทางที่จะต้องมีผลการ